คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
พอได้ฟังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านทำให้พวกเราอยากรู้กันว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเขาทำกันยังไง พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วพวกเราจึงคิดขึ้นมาได้ว่าหมู่บ้านของเรานั้นก็มีเกษตรกรผู้หนึ่งที่ประสบความสำเร็จจากการนำเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ท่านก็คือลุงเฉลาวดีรัตน์ผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้การพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านคลองน้ำลึกหมู่ที่สิบ ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ในอดีตนั้นลุงเฉลาได้ประกอบอาชีพการเกษตรด้วยการทำนาเพียงอย่างเดียวในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ พร้อมกับเป็นพ่อค้าคนกลางรับซื้อข้าวและปลาของชาวบ้านมาขายที่ตลาด ต่อมาเห็นว่าการทำนาเพียงอย่างเดียวนั้นทำให้รายได้ไม่แน่นอน ประกอบกับประสบปัญหาโรคและแมลงระบาด ลุงเฉลาจึงได้เปลี่ยนที่นาของตนเองมาทำไร่นาแบบสวนผสมค่ะ
เดี๋ยวต้องเดินนำหน้าไป
ใช่
มันต้องไป
โดยการ โดยการปลูกไม้ผล แล้วก็ กล้วยอะไรต่างๆเนี่ยอย่างไร่ของลุงที่จะเป็นจุดเด่นก็คือ ฝรั่งแป้นสีทองซึ่งซึ่งลุงได้ พันธุ์มาจาก นครปฐมแล้วก็ปลูกแล้วก็ห่อขายซึ่งขณะนี้เป็นรายได้ตัวหลักของ ของสวนแปลงนี้
แล้วมันปลูกยากปะคะ
ซึ่งในการปลูกฝรั่งเป็นการปลูกง่ายมันก็จะออกดอก ตลอดเวลาเมื่อมีการตัดแต่งกิ่ง นะครับต้นหนึ่งสามารถให้ลูกมากมาย ปีหนึ่งก็จะออกลูกทุกทุกเดือนแล้วก็ลุงก็จะห่อแล้วก็ไปขายที่ตลาดนะ
อ๋อค่ะออกลูกทุกเดือนเลยเหรอคะ
ถ้าเรามีการตัดแต่งกิ่ง และในสิ่งตรงนี้ที่ที่พื้นดินมันว่าง พื้นดินมันว่างลุงก็ได้ปลูกแซมพวก เนี่ยอย่างเงี้ยฟักทอง นะฟักทองแล้วก็มะเขือ บวบอะไรอย่างเงี้ยลุงก็ปลูกแซมไว้ซึ่งเป็นสิ่งที่
ค่ะ
ที่เราต้องต้องต้องทำในพื้นที่ตรงนั้นให้มันมีประโยชน์และมีคุณค่ามากที่สุด
นี่ลุงทำคนเดียวหมดเลยเหรอคะ
เดี๋ยว อันนี้ก็ทำคู่กับแฟน
อืม
นะสองคนตายาย ย้อนมาตรงแปลงฝรั่งนะเนี่ยซึ่งลุงได้ห่อไว้ลักษณะก็ก็ห่อโดยการปลอดสารเคมี ลุงก็จะใช้เวเวลาห่อตรงนั้นปลอดสารเคมี ซึ่งเป็นฝรั่งแป้นสีทอง
ค่ะ
ตอนนี้ราคาดีมาก อย่างเนี้ยขนาดเนี้ยเก็บได้แล้ว ตอนนี้ก็ขายกิโลละสิบบาทหน้าหน้าสวน ถ้าไปตลาดก็คงจะประมาณยี่สิบอะไรหรือสิบแปดอะไรเนี่ยนะ
แล้วคุณลุงมีปุ๋ยหรือเปล่าคะถึงออกผลได้เยอะขนาดเนี้ยค่ะใส่ปุ๋ยใส่อะไรหรือเปล่าคะ
ซึ่งตรงนี้ลุงได้ปลูกแล้ว ก่อนจะปลูกเราต้องรู้เรื่องดินบำรุงดินก่อนว่าค่าดินตรงนี้มีปุ๋ยอินทรีย์มากมายขนาดไหน พอหลังจากปลูกแล้วเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ก็ลุงก็โดยใช้สั่งมาจาก ในเมืองเป็นพวกขี้ไก่พวกโดโลไมต์อะไรเงี้ยนะ
เหมือน
แล้วก็ปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลสัตว์ควายงัวอะไรต่างๆ
ค่ะ
ลุงก็เอามาใส่ แล้วก็ ดูแล้วมันจะเก็บความชุ่มชื้นของน้ำได้ ลุงจะใส่ตรงโคนห่างประมาณประมาณหนึ่งเมตร หลังนั้นหลังจากนั้นก็ ก็ให้ผลแล้วเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดให้ ให้ให้ดี ซึ่งมันเป็นรายได้ของลุงที่ ที่ดีชนิดหนึ่งในการปลูกฝรั่งไม้ผลในครั้งนี้
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีบอกพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยลุงใช้สารเคมีอะไรหรือเปล่าคะที่
ซึ่งตอนนี้
จะกำ
ที่ลุงใช้อยู่ก็เป็นน้ำหมักชีวภาพ โดยหมักการใช้เองจากของกรมพัฒนาที่ดิน
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็จึงต้องมีเพี้ยแป้งบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้ลุงก็ไม่ค่อยมีเวลา ในการทำงาน เพราะ ลุงต้องไป วิทยากรมั่ง อบรมมั่งอะไรมั่ง ลุงก็ต้องไป
อ๋อ ค่ะ
ศึกษาแล้วก็การดูแลเรื่องยาก็คงเบาแต่ ถือว่าปลอดภัย ไม่มีสารเคมีเลยอย่างลูกเนี้ย
ค่ะค่ะ
แน่นอนพอลุงห่อไว้เกือบทุกลูกอ่าเดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นกัน
ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้ของกรมพัฒนาที่ดินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ลุงก็ทำตามแนวพระราชดำริของในหลวงก็ต้องต้องจัดไว้ เพื่อความสวยงามโดยการ หลังจากปลูกไม้ผลแล้วเราก็ต้องมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อปรับปรุงในสวนแล้วก็มีป้าย พระองค์ท่านเอาไว้เพื่อ เคารพและบูชาว่าพระองค์ท่านได้ ให้ ชีวิตเราตามแนวพระราชดำริคือเศรษฐกิจพอเพียง ลุงก็ทำทฤษฎีใหม่มาจนกระทั่งพบความสำเร็จจนได้รับ โล่พระราชทาน
ค่ะ แล้วลุงได้เริ่มทำเมื่ออายุประมาณเท่าไหร่นะ
อ๋อ
ลุงก็เริ่มโครงการนี้ก็ประมาณปี สองห้าสามแปด ก็ก็ทำโครงการคอปลโครงการปรับโครงสร้างระบบการผลิตเพื่อการเกษตร
สองห้าสามแปดหนูก็เพิ่งเกิด
อ่า หนูเพิ่งเกิดนะ นั่นแหละลุงเริ่มเริ่มตั้งแต่นั้นมาเลยหลังจากพอลุง ทำแล้ว ปีสองปีสามปีลุงก็พบความสำเร็จหลังจากนั้นก็ลุงก็ได้รับ อะไรมากมายก็มีการส่งประกวดลุงก็ส่งประกวดไปเรื่อยๆหลังจากนั้นพอปีสองห้าสี่สองลุงก็ได้รับโล่พระราชทาน ในการทำงานของลุง นี่ก็เป็นเกียรติประวัติเกียรติประวัติที่ลุงได้รับ ที่ลุงทำงานมาทุกอย่างมันเป็นอัน ประกาศว่าลุงได้ทำงานมาแต่ละอย่างจนพบความสำเร็จซึ่งได้รับโล่พระราชทานคืออันนี้ในวันพืชมงคล หลังจากนั้นลุงก็ได้รับดีเด่นอะไรของจังหวัดของประเทศอะไรอีกมากมายแล้วก็เป็นบุคคลดีเด่นของจังหวัดพิษณุโลกของบางระกำอะไรหลายๆอย่าง จนกระทั่ง ก็ที่ที่หนูได้เห็นนี่แหละพอลุงได้ทำมามากมายและสิ่งที่มีการประกวดมีอะไรลุงก็ได้ส่ง ประกวดแล้วก็ บางประกาศลุงก็ไม่ได้มาไว้โชว์ไว้ที่นี้นี่คือ เกียรติและ ความภูมิใจที่ลุงได้ทำเกษตรทฤษฎีใหม่มา
แล้วรางวัลไหนคะที่ลุงรู้สึกว่าภูมิภาคภูมิใจที่สุดในการที่ได้รับมาค่ะ
คือ คือรางวัล โล่พระราชทาน คือได้เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติโล่อันนี้ที่ได้โล่พระราชทาน จาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นอันเกียรติสูงส่งแก่วงตระกูล มันเป็น อะไรที่หาเปรียบไม่ได้ นะที่ลุงภูมิใจในครั้งนี้หลังจากนั้นลุงก็ได้รับครูบัญชีอาสาดีเด่นระดับภาคก็ได้เข้าเฝ้าพระเทพได้เข้าเฝ้าหลายๆอย่าง ก็เป็นอันเกียรติอันสูงส่งแก่ลุง และครอบครัว หลังจากนั้นลุงก็จะไปปฏิบัติตนมาด้วยความความดีด้วยการสร้างตัวเองจนกระทั่ง ใช้คำอะไรมากมายโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมด โดยมีคำความหมายของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องมีความ พอประมาณมีเหตุมีผลมีความคุ้มกันในตัวของตัวเองแล้วก็ ต้องมีความรอบรู้มีความอดทนนะเราต้องมีความขยัน ซึ่งสิ่งต่างๆที่ลุงได้ทำไว้ครั้งนี้ ลุงก็จะทำเหมือนเป็นตัวอย่างแปลงตัวอย่างให้ ให้เกษตรกรทั่วไปได้เรียนรู้เรื่องในการทำเกษตรว่ามัน มันไม่ใช่ ยากเกินไป เราสามารถทำได้ทุกคน
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ